นิทานที่ยกมาฝากกับญาติโยมสาธุชนวันนี้นั้นเป็นนิทานในธรรมบทญาติโยมนะเป็นเรื่องของสามเณรเกี่ยว สามเณรเกี่ยวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามเณรสังกิจจะญาติโยมมีประวัติค่อนข้างพิสดาร คือมารดาท่านนั้นถึงแก่กรรมในขณะที่มีครรภ์แก่ นะสัปเหร่อเผาศพมารดาท่านนะขณะเอาขอเกี่ยวศพพลิกไปพลิกมาเพื่อให้ไฟไหม้ทั่วถึง เด็กน้อยในครรภ์นี่ยังไม่ตายญาติโยมได้กระเด็นออกมาจากกองฟอนเลยทีเดียวญาติโยมรู้ไหมว่าแปลกไหมล่ะญาติโยมแปลกจริงๆนะถ้าเป็นคนอื่นคงวิ่งหนีป่าราบแล้วล่ะญาติโยมแต่ว่าเป็นสัปเหร่อ <laughs> สัปเหร่อก็ไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ พอเด็กนั้นกระเด็นออกมาแล้วนี่สัปเหร่อก็อุ้มเด็กขึ้นมามีเลือดไหลเต็มหน้าเพราะขอไปเกี่ยวหางตาเด็กญาติโยมสัปเหร่อรู้ว่าเด็กน้อยยังมีชีวิตอยู่จึงนำกลับไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ตั้งชื่อตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าสังกิจจะญาติโยมแปลว่าเกี่ยวเณรน้อยเนี่ยญาติโยมนะหรือที่เณรน้อยเก่าก่อนในอดีตเนี่ยในปางก่อนนั้น นะถ้าจะว่าไปแล้วก็คือหากมีกรรมบางอย่างญาติโยม บางเล็กน้อยจึงเกิดมาเป็นกำพร้านะแต่ตอนนี้ก็มีบุญช่วยหนุนให้ได้อุปการะดุจพ่อแม่ที่แท้จริง ถึงจะยากจนแต่ก็ได้รับการเลี้ยงดูทนุถนอมด้วยความรักยิ่งญาติโยมเมื่ออายุได้เจ็ดขวบ นั้นเนี่ยเด็กน้อยนะสังกิจจะน้อยนี่ได้รับทราบถึงเรื่องราวของตนเองโดยบังเอิญนั้นก็เกิดการสลดใจ ในชะตากรรมของตนเองจึงคิดอยากจะบวชเป็นศิษย์พระสารีบุตรอัครสาวกซึ่งคุ้นเคยกับครอบครัวดีญาติโยมพ่อแม่บุญธรรมก็ไม่ขัดข้องจึงนำไปบวชเป็นศิษย์นะรับใช้พระเถระ นับว่าญาติโยมในสมัยพุทธกาลพระเถระที่เมตตาเด็กนำมาเลี้ยงเด็กให้บวชเรียนมีอยู่สองรูปด้วยกัน ก็มีพระสารีบุตรและก็พระอานนท์ญาติโยมว่ากันว่าแล้วนี่สามเณรเกี่ยวนั้นบรรลุพระอรหันต์ขณะโกนศีรษะเตรียมบวชญาติโยม คงเป็นเพราะว่าบุญแต่ปางก่อนสะสมมานั่นเองละโยม ขณะนั้นนี่ภิกษุสามสิบรูปนั้นมาทูลลาพระพุทธองค์ไปปฏิบัติธรรมในป่า นะพระพุทธองค์ก็เลยทรงทราบล่วงหน้าว่าพวกเธอจะมีภัยถูกโจรปล้นและก็สามเณรเกี่ยวสามารถช่วยได้ จึงรับสั่งให้พวกเธอไปลาพระสารีบุตรก่อนจะเดินทาง พวกเธอก็เลย ไปลาพระเถระตามพุทธบัญญัติญาติโยม พระเถระก็ทราบเช่นเดียวกันกับพระพุทธองค์และก็ทราบพุทธประสงค์ที่จะให้สามเณรเกี่ยวนั้นไปด้วย นะจึงบอกพวกเธอให้พาสามเณรไปด้วย พระคุณเจ้าเหล่านั้นนะไม่ อยากพาสามเณรไปด้วยเพราะว่ากลัวเป็นภาระญาติโยมเพราะว่าพระสารีบุตรกล่าวว่านี่พาสามเณรไปเถอะถึงคราวคับขันสามเณรจะช่วยได้นะว่าอย่างนั้น <laughs> นะก็พระผู้ใหญ่นะญาติโยมก็ไม่คิดว่าเณรน้อยจะช่วยได้ก็เลยบอกว่าโอ้ตัวกระเปียกจะช่วยอะไรได้ ผู้ใหญ่จะช่วยเณรน่ะไม่ว่าว่าอย่างนั้นหลายท่านก็คิดแย้งในใจญาติโยมแต่ก็ไม่กล้าขัดพระเถระท่าน ก็เลยจำเป็นที่จะพาสังกิจจสามเณรไปด้วยพระคุณเจ้าทั้งหลายนั้นก็พระทั้งหลายก็ไปพักอยู่ในใกล้กับหมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่งญาติโยม ชาวบ้านก็ดูแลด้วยอาหารบิณฑบาตไม่ขาดตกบกพร่องนะ มีชายทุกขตะเข็นใจคนหนึ่งญาติโยมเดินโซเซมาขออาศัยอยู่ด้วยก็ได้กินอาหารอย่างอิ่มหมีพีมันจึงเปลี่ยนใจขออยู่รับใช้พระดีกว่านะพระคุณเจ้าก็ไม่ขัดข้องให้แกอาศัยอยู่ได้ญาติโยมนะก็เป็นเด็กวัยรุ่นนะรับใช้สักการะนะรับใช้พระสักระยะหนึ่งก็คิดถึงลูกสาวขึ้นมานะจึงลาพระคุณเจ้ากลับไปเยี่ยมลูกสาวบังเอิญต้องเดินผ่านดงซึ่งมีโจรชุกชุมพวกโจรก็กำลังบวงสรวงนะได้บวงสรวงไว้ว่าใครก็ตามเนี่ย ถ้าเดินเข้ามาในป่านี้ก็จะถูกจับบูชายันหมดบังเอิญบังเอิญญาติโยมชายทุกขตะผ่านมาพอดีก็เลยถูกจับเตรียมเข้าสู่พิธีบูชายันชายทุกขตะเนี่ยก็กลัวตายญาติโยมจึงพูดกับพวกโจรว่าเนี่ยเขานั้นเป็นคนยากไร้อดอดอยากอยากหาอาหารการกินก็ไม่ดีเนื้อและเลือดของเขาคงไม่เป็นที่ปรารถนาของเทพเจ้าดอกสู้พระคุณเจ้าที่วัดชายป่าโน่นไม่ได้หรอกได้กินอาหารดีดีอ้วนท้วนสมบูรณ์นะเนื้อและเลือดของท่านเหล่านั้นคงอร่อยถูกปากเทพเจ้าของท่านอย่างแน่นอน <laughs> นี่ก็ในส่วนของตรงนี้ญาติโยมก็จากนั้นมานี่ก็สามเณรสังกิจจะนี่ก็มาแล้วก็โจรทั้งหลายเหล่านั้นนี่ก็ไปจับเอาพระเถระทั้งหลายนั้นมานะแล้วก็มีสามเณรรูปหนึ่งนั้นมาคุยในเรื่องของธรรมะนะให้ฟังญาติโยมก็เลยหัวหน้าโจรพอได้ฟังแล้วก็เลยบอกว่านี่โอ้ไอ้เปียกนี่พูดเข้าทีหัวหน้าโจรพูดญาติโยม ก็เลยจึงให้แกพาไปวัดดังกล่าวก็หมายความว่าในช่วงของ ในส่วนของอันนี้คือเป็นการเล่าเล่าย้อนไปตอนใกล้จะจบญาติโยมก็คือหมายความว่าหลังจากที่ในส่วนของทุกขตะเข็นใจนั้นได้บอกกับหัวหน้าโจรโจรก็เลยให้นะทุกขตะเข็นใจนั้นพาไปญาติโยมนะหัวหน้าโจรพูดนะก็เลยแกก็เลยพาไปญาติโยมที่วัดพอไปถึงเข้าก็ตีระฆังญาติโยมเพราะว่าถ้าระฆังได้ยินเมื่อไหร่นี่พระมาทุกทีญาติโยมเขาก็ตีระฆังให้สัญญาณพระสงฆ์ที่กระจายกันไปนั่งสมาธิภาวนาตามสถานที่ต่างๆนั้นได้ยินเสียงระฆังนึกว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นจึงพากันมาประชุมเมื่อรู้อะไรเป็นอะไรต่างก็เสนอตัวเป็น เสนอตัวไปกับโจรว่าอย่างนั้นสามเณรเกี่ยวกล่าวว่านี่นะขอผมไปเถอะว่าอย่างนั้นผมขอไปดีกว่าครับพระคุณเจ้าทั้งหลายโปรดอยู่ที่นี่เถอะเณรนั้นเป็นเณรของพระสารีบุตรญาติโยมอัครสาวกท่านฝากให้พวกเราดูแลเณรถ้าเณรตามพวกโจรไปแล้วเป็นอะไรไปพวกเราไม่สามารถรับผิดชอบได้ดอกว่าอย่างนั้นท่านครับพวกท่านลืมแล้วหรือว่าก่อนพวกท่านจะมาพระอุปัชฌาย์ของผมพูดไว้อย่างไรท่านพูดว่าให้พาผมมาด้วยผมจะสามารถช่วยท่านได้ยามคับขันใช่ไหมครับแสดงว่าพระอุปัชฌาย์ท่านผู้ท่านรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและรู้ว่าผมจะช่วยพวกท่านได้ขอให้ผมไปเถอะครับสามเณรเขาอ้อนวอนนะโยมพวกพระเลยจึงยอมมอบสามเณรให้กับพวกโจรขณะทำพิธีหัวหน้าโจรก็เงื้อมดาบฟันสามเณรญาติโยมดาบนั้นก็ได้บิดได้งอลงอย่างน่าอัศจรรย์จะแทงใหม่ก็แทงไม่เข้าญาติโยมคราวนี้ก็หมายที่จะเสียบให้ทะลุขั้วหัวใจเลยปรากฏว่าดาบนั้นงอเหมือนเดิมญาติโยมถึงโคนเลยทีเดียวแทงไปในงอถึงโคนเลยญาติโยมดุจใบตาลก็มีป่านญาติโยมสร้างความตะลึงพรึงเพริดแก่พวกโจรทั้งหมดหัวหน้าโจรนั้นก็ก้มลงกราบสามเณรขออภัยโทษที่ล่วงเกินขอบวชเป็นศิษย์สามเณรลูกน้องคนอื่นๆก็บวชตามด้วยญาติโยมอาจจะมีผู้สงสัยว่าสามเณรจะเป็นอุปัชฌาย์บวชคนอื่นได้อย่างไรไม่น่ามีปัญหาญาติโยมอย่าลืมนะว่าสามเณรที่ว่านี้เป็นสามเณรอรหันต์ญาติโยมและการบวชก็เป็นการบวชเณรเท่านั้นการบวชเณรนั้นมีเพียงแต่ผู้บวชให้ก็คือสารณคม คือให้กล่าววาจาถึงพระรัตนตรัย การบวชก็สำเร็จทันทีไม่ต้องมีพระคู่สวดไม่ต้องมีพระอันดับก็เป็นสามเณรได้แล้วนะสามเณรเกี่ยวก็พาศิษย์โข่งญาติโยม โจรทั้งนั้นเลยญาติโยมหรือศิษย์หนวดนั้นกลับไปเยี่ยมพวกภิกษุที่วัดชายดงเพื่อให้ท่านทราบแล้วก็ท่านเบาใจว่าสามเณรไม่เป็นอะไรแถมยังกลับใจพวกโจรได้อีกต่างหากญาติโยมสามเณรก็อำลาภิกษุเหล่านั้นพาศิษย์ทั้งหลายไปหาพระบุพชาแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์นั้นได้ตรัสปฏิสันถานกับสามเณรเกี่ยวกับสามเณรเกี่ยวและก็สามเณรอดีตโจรเหล่านั้นว่านี่การกลับใจมาถือศีลแม้เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่าอยู่อย่างคนทุศีลตั้งร้อยปีญาติโยมเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเด็กชายเกี่ยวกำพร้ามารดาบิดามาแต่เกิดได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่บุญธรรมโตมาก็ได้บวชเณรได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และก็มีบุญเก่าสนับสนุนเป็นเงื่อนไขให้ได้บรรลุผลสูงสุดนี้ เป็นเรื่องอย่างนี้พูดได้ยากญาติโยมเพราะว่าบางท่านก็มีมากบางท่านก็มีน้อย ไม่เหมือนกันเพราะว่าเหตุนี้ท่านจึงบอกว่าปุพเพกตปุญญาตา ความมีบุญทำไว้ก่อนเป็นมงคลสูงสุดอย่างหนึ่ง อันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ถือว่าอันนี้เป็นนิทานในเรื่องของสามเณรเกี่ยวฝากกับญาติโยมสาธุชนในวันนี้ด้วยก็แล้วกันญาติโยม
นิทานไทยให้แนวคิดชีวิตหลาก นิทานไทยแฝงฝากมากคุณค่า นิทานไทยนิยมเล่าบุราณมา นิทานไทยไขพารารักษาไทย คติไทยคติธรรมความลุ่มลึก ฟังแล้วคึกแล้วขำนำสดใส บ้างสลดเทเวศเหตุจูงใจ บ้างทำให้ห้าวหาญกอบการดี อุปกรณ์สอนสั่งช่างสูงส่ง มาเถิดมาล้อมวงลงเร็วรี่ การละครั้งหนึ่งนานแล้วนั้นยังมี พระอาจารย์สมรักรูปนี้เล่านิทาน